สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการใช้โปรแกรม QM for Windows นั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของการขนส่งนะคะ มาดูในเรื่องของบทขนส่งสักนิดหนึ่งนะคะ การขนส่งคืออะไรนะคะ การขนส่งค่ะคือวิธีการจัดสรรสินค้าจากจุดต้นทางไปยังปลายทาง โดยมีเป้าหมายค่ะอยู่ที่ค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุดนั่นเองนะคะ เรามาดูโจทย์สักนิดหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างตัวแรกค่ะนะคะ บริษัทแห่งนี้ค่ะ เขามีโรงงานนะคะอยู่ 3 แห่งด้วยกัน คลังสินค้าค่ะมีอยู่ 4 แห่งนั่นเองนะคะ จุดโรงงานนะคะ ตัวนี้เราจะเรียกว่าจุดต้นทาง ส่วนจุดคลังสินค้าตัวนี้เราจะเรียกว่าปลายทางค่ะ ข้อมูลเขาให้อะไรกับเรามาบ้างนะคะ เขาบอกว่าโรงงานที่ 1 ค่ะ สามารถผลิตสินค้าได้ 100 หน่วยนะคะ โรงงานที่ 2 ผลิตได้ 60 หน่วย โรงงานที่ 3 ผลิตได้ 120 หน่วยด้วยกันนะคะ ส่วนในเรื่องของนะคะในการจัดเก็บสินค้านะคะของแต่ละแห่งก็คือคลังสินค้าที่ 1 ค่ะจะอยู่ที่ 80 คลังสินค้าที่ 2 40 คลังสินค้าที่ 3 100 คลังสินค้าที่ 4 ค่ะ 60 ด้วยกัน ตัวนี้เขาถามเราว่านะคะให้เราค่ะทำการจัดสรรการขนส่งสินค้าจากจุดต้นทางไปยังปลายทางนะคะ โดยทำยังไงก็ได้ค่ะให้มีค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุด เดี๋ยวเราจะเอาโจทย์ข้อนี้นะคะเข้าสู่ในเรื่องของการใช้โปรแกรม QM for Windows นั่นเองนะคะ เบื้องต้นค่ะนะคะเราก็ต้องไปเปิดนะคะโปรแกรม QM for Windows ก่อนนั่นเองนะคะเรียกขึ้นมานะคะโปรแกรม QM for Windows นะคะสำหรับในเรื่องของการขนส่งนะคะให้เราค่ะทำการคัดเลือกนะคะไปที่ Transportation ก็คือในเรื่องของการขนส่งนั่นเองนะคะเราสามารถกำหนดชื่อเรื่องนะคะเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้นะคะตัวต่อมาค่ะเขาจะถามว่าจุดต้นทางของเราค่ะนะคะมีกี่จุดต้นทาง เมื่อกี้เรามีอยู่3โรงงานค่ะเราจะเปลี่ยนจากเลข2กลายเป็นเลข3จุดปลายทางเหมือนกันค่ะนะคะเรามีอยู่4แห่งด้วยกันนะคะเราเปลี่ยนข้อมูล ส่วนในเรื่องของตัวเป้าหมาย นะคะเขาจะกำหนดในเรื่องของนะคะตัว ต่ำที่สุดมาให้แล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะจากนั้นค่ะเราสามารถนะคะกดโอเคได้เลยค่ะ กดโอเคนะคะ จุดต้นทางเหล่านี้นะคะเราสามารถขีดเป็นข้อมูลภาษาไทยได้นะคะเหมือนกันค่ะนะคะจุดปลายทางเหมือนกันอาจารย์ขออนุญาตไม่เขียนแล้วกันนะคะ มาดูข้อมูลสักนิดนึงค่ะขอเรียกข้อมูลสักนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ อาจารย์ขออนุญาตทำเป็น2 Windows แล้วกันนะคะเพื่อสะดวกต่อการคัดลอกด้วยนะคะเราก็ทำการบันทึกข้อมูลลงไปค่ะว่าโรงงานที่1นะคะขนส่งสินค้าไปยังคลังสินค้าที่1นะคะมีค่าใช้จ่ายเท่ากับ2เราก็บันทึกข้อมูลไปได้เลยค่ะ เราสามารถกรอกข้อมูลไปได้เลยนะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่อหน่วยเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราค่ะย้อนกลับไปดูที่โจทย์ที่ว่านะคะโรงงานที่1ค่ะผลิตสินค้าได้เท่าไหร่นะคะปรากฏว่าโรงงานที่1นะคะสามารถผลิตสินค้าได้100ด้วยกัน ดูจากโจทย์สักนิดนึงนะคะ60นะคะกับ120นะคะ โดยต่อมาค่ะความสามารถในการจัดเก็บสินค้าของแต่ละคลังสินค้าบ้างนะคะ คลังสินค้าที่1นะคะจะอยู่ที่80คีย์ข้อมูลต่อไปได้เลยนะคะ เมื่อเราทำการนะคะ บันทึกข้อมูลนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะคราวนี้ค่ะดูนิดนึงนะคะในเรื่องของการตั้งผลลัพธ์เบื้องต้นนะคะของในเรื่องของการขนส่งจะมีทั้งหมดนะคะอยู่4วิธีตามทฤษฎีที่เราเรียนในห้องนะคะตัวนี้ค่ะเราสามารถเลือกได้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของนะคะต้นทุนนะคะต่ำที่สุด มุมพายัพ แกนนอนเหนือไปใต้ วิธีโวเกลนะคะนักศึกษาสามารถเลือกได้เลยนะคะณที่นี้ค่ะอาจารย์ขออนุญาตนะคะเลือกคำว่าต้นทุนต่ำที่สุดแล้วกัน นะคะ จากนั้นค่ะนะคะเราก็ทำการคำนวณได้เลยนะคะ ผลก็จะคำนวณออกมาให้ นะคะแต่ผลการคำนวณนิดนึงค่ะนะคะเขาจะบอกรายละเอียดนะคะอยู่ 6 หัวข้อด้วยกันนะคะเราสามารถที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมในนี้ได้นะคะเขาจะบอกรายละเอียดในเรื่องของการขนส่งนั่นเอง แต่ไปดูหน้าแรกค่ะหน้าแรกก่อน นะคะเราก็มาดูข้อมูลค่ะและทำการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปนะคะปรากฏว่านะคะโรงงานที่ 1 ขนส่งสินค้าไปยังโกดังที่1นะคะในปริมาณนะคะเท่ากับ 80 หน่วยด้วยกัน โรงงานที่1นะคะขนส่งสินค้าไปยังคลังสินค้าที่ 3 20 หน่วย โรงงานที่ 2 ขนส่งสินค้า ไปยังคลังสินค้าที่ 3 60 หน่วย โรงงานที่ 3 ขนส่งสินค้าไปคลังที่ 2 40 หน่วย คลังสินค้าที่ 3 20 คลังสินค้าที่ 4 60 นั่นเอง โดยมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขนส่งค่ะอยู่ที่ 1,040 บาทนั่นเอง นะคะ เราสามารถนะคะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ marginal cost นั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็นข้อมูล marginal cost ตัวต่อไปบ้างค่ะลองเข้าเล่นดูนะคะ ลองดูในเรื่องของ shipping list ก็ได้ค่ะ shipping list นะคะ shipping list ตัวนี้คืออะไรนะคะก็จะคล้ายกันค่ะนะคะแต่เขาจะคำนวณในเรื่องของต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายในการขนส่งต่อหน่วย กับปริมาณนะคะสินค้าที่เราทำการขนส่งต่อหน่วยด้วยนะคะเมื่อเราเอาคูณกันนะคะก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการขนส่งของแต่ละที่นะคะเราสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะลองดูอีกสักครั้งนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราสามารถเปิดข้อมูลนะคะแล้วทำการวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ นะคะ ตัวนี้เป็นในเรื่องของการใช้นะคะโปรแกรม QM for Windows สำหรับในเรื่องของนะคะการแก้ปัญหาในเรื่องของการขนส่งนั่นเองนะคะไว้พบกันค่ะโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ